เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เอ่อ เริ่มต้นเช้าวันจันทร์ในส่วนของ Weekly Strategy กันก่อนนะคะ แนวโน้มของตลาดในระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด กุมภาพันธ์นะคะ หลังจากที่ Set Index ของเราทำสถิติสูงสุดใหม่ในรอบกว่า สิบแปด ปีนะคะ เอ่อ เกือบที่จะแตะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เมื่อ เอ่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ เอ่อ มองว่าตลาด เอ่อ factor ที่ที่น่าจะเริ่มจับตามากขึ้นสำหรับการเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์อย่างเต็มตัวนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของการเจรจาตัดลดงบประมาณของสหรัฐที่จะหวนกลับเข้ามาเป็นประเด็นอีกหนึ่งระลอกนะคะ ก็มองว่ากำหนดกรอบระยะเวลาที่จะสิ้นสุดในช่วงเดือนต้นเดือนมีนาคมตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เริ่มเห็นการเจรจาหรือว่าบทบาทของนักการเมืองทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น factor ที่จะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นไทยได้มากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของ fund flow ที่เข้ามาแล้วก็ผลักดันการฟื้นตัวของดัชนีเนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากข้อมูลรายเดือนที่เราเคยพูดเอาไว้ในช่วงวันก่อนๆเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าในรอบ สิบหก เดือนที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยปรับปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะรายเดือนนี้คือขึ้น สิบห้า เดือนในรอบ สิบหก เดือนนะคะ แล้วก็ล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่งปิดไปนี้ก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้น สูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ เป็นเดือนที่แปดนะคะ ตรงนี้ก็น่าระวังสำหรับเรื่องของการอ่อนตัวแล้วก็ประกอบกับ สัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดเทศกาลตรุษจีนนะคะ ในสัปดาห์ถัดไป ซึ่งปกติแล้วในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยตลาดจะค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ การซื้อขายอาจจะดูเบาบางลงจาก ตลาดหุ้นหลายตลาดในภูมิภาคที่ปิดทำการนะคะ ก็มีหลายตลาดที่จะปิดตลอดทั้งอาทิตย์นะคะ ก็คือตลาดหุ้นจีนนะคะ เวียดนามแล้วก็ไต้หวันนะคะ ส่วนตลาดอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดกันในช่วงต้นวีคนะคะ ก็คือช่วงวันจันทร์หรือวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เปิดทำการก่อนที่จะปิดยาวนะคะ ตรงนี้อาจจะมีนักลงทุนบางส่วนเนี่ยขายทำกำไรออกไปนะคะ lock in profit ออกไปนะคะ อาจจะไปใช้เงินหรือว่าเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงที่ตัวเองหยุดหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าระวังเรื่องความผันผวนที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นสำหรับสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าในช่วงต้นวีคเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ จากการฟื้นตัวของตลาดหุ้นสหรัฐที่ค่อนข้างมากใน เมื่อคืนวันศุกร์ก็ตามนะคะสำหรับประเด็นหลักหรือว่าปัจจัยหลักที่จะให้ เป็นที่น่าจับตาสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ นอกเหนือไปจาก เรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของประเทศเศรษฐกิจหลักๆนะคะ อย่างสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นหรือว่าจีนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการประชุมธนาคารกลางนะคะ ของสหภาพยุโรปแล้วก็อังกฤษในรอบ สัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึงการประชุมสุดยอดผู้นำทางด้านยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็ประเด็นอีกอันนึงที่ต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของฟันฟลอของต่างชาตินะคะ แล้วก็แนวโน้มของค่าเงินบาทในช่วงนี้นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเรามองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ แนวรับของดัชนีหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ แนวต้านประมาณที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ในส่วนของหุ้นที่เราเลือกเข้ามาสำหรับ weekly นะคะ เราเลือกเข้ามา สาม ตัวนะคะ ก็เน้นเรื่องของหุ้นที่ยังดูค่อนข้าง laggard กลุ่มหรือว่าตลาดอยู่นะคะ มีปันผลดีรองรับนะคะ เราเลือกมา สาม ตัวคือตัว เค ซี อี นะคะ ปตท แล้วก็ตัว ที เค เอส นะคะ สำหรับตลาดหุ้นในวันนี้นะคะ เรามองว่าแรงหนุนจากภายนอกเนี่ยน่าจะทำให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุด หลังจากนั้นเราคาดจะเห็นความผันผวนมีมากขึ้นนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยตัวดัชนีดาวโจนส์ปิดพุ่งขึ้นไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองหนึ่ง จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าจุดเจ็ดเก้า จุดนะคะ ซึ่งเป็นการปิดเหนือระดับ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันเจ็ด นะคะ หรือรอบกว่า ห้า ปีนะคะ ถึงแม้ว่าข้อมูลการจ้างงานนะคะ ตัว Non Farm Payroll ของเดือนมกราคมประกาศออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ เล็กน้อยก็ตลาดคาด หนึ่งแสนหกหมื่น ตำแหน่งนะคะ ก็ปรากฏว่าประกาศออกมาปรับเพิ่มขึ้นไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะคะ แต่ว่ามีการ revise ตัวเลข ของเดือนพฤศจิกายนกับธันวานะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นข่าวในเชิงบวกเข้ามานะคะ ส่วนอัตราการว่างงานในเดือนมกราคมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดือนธันวาคมที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็มีข้อมูลเศรษฐกิจด้านอื่นที่อยู่ในทางเชิงบวกหรือว่าดีกว่าคาดนะคะ ก็คือตัวเลขดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตนะคะ ของเดือนมกราคมนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีห้าห้านะคะ แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะนะคะ ตลาดคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดหก นะคะ แต่ออกมา ห้าสิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดก็คือความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ในส่วนของปลายเดือนมกราคมอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดแปด นะคะ เทียบกับต้นเดือนมกราอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ตลาดคาดว่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างนะคะของสหรัฐเนี่ยเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่ตลาดคาด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็น factor ทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่ผลักดันการฟื้นตัวของดัชนีดาวโจนส์นะคะ พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ ห้า ปีนะคะ ปิดเหนือระดับ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดได้นะคะ ก็น่าจะหนุน sentiment การลงทุนต่อตลาดภูมิภาคในเชิงบวกนะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ปิดใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุด วันนี้คงขึ้นไปเทรดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็คงให้จับตาดูเรื่องของความผันผวนนะคะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างแรงมากนะคะ ตลาดบวกไปกว่า ยี่สิบห้า จุดนะคะ แล้วก็ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดน่าจะเป็นระดับจิตวิทยาที่อาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาให้เห็นมากขึ้นนะคะ ประกอบกับเมื่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็น่าจะมีประเด็นเรื่องของการตัดลดงบประมาณของสหรัฐเข้ามาอยู่ในความสนใจของนักลงทุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปในกรอบของวีคก็คือจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดตรุษจีนนะคะ อาจจะมีบางส่วนขายลดทำกำไรไปในช่วงขายลดความเสี่ยงหรือว่าทำกำไรไปในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ ก็น่าระวังสำหรับการเทรดนะคะ ยังพอเก็งกำไรต่อได้นะคะ เพราะ sentiment ยังอยู่ในเชิงบวกนะคะ แต่ก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ กรอบเทรดวันนี้เรามองที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าศูนย์แปด นะคะ ถ้าทะลุ หนึ่งห้าศูนย์แปด ก็ไปอีกจุดหนึ่งของแนวต้านก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ วันนี้เราให้ทยอย take profit ตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ก็ฮิตตัว target ของเราไปนะคะกำไรประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ปรับตัวโรงพยาบาล กรุงเทพดุสิตเวชการเข้ามานะคะ หรือว่าตัว บี จี เอช เข้ามาแทนตัว บี เอช ที่เราให้ทยอยทำกำไรออกไปนะคะ ตัว บี จี เอช เนี่ยนักวิเคราะห์ของเรามีการปรับกำไรในปี ห้าหก ขึ้นนะคะ แล้วก็ Fair Value ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ เราให้เก็งกำไรไปรอขายทำกำไรแถว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อีกตัวหนึ่งที่ปรับเข้ามาคือตัว เค ซี อี นะคะ ตัวนี้เป็นหุ้นที่เราคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการที่จะดูค่อนข้างดีนะคะ เราให้เก็งกำไรไปรอทำกำไรแถว สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะคะ ตัดขาดทุนที่ สิบบาทสามสิบ นะคะ ส่วนหุ้นที่เหลืออยู่ในพอร์ตให้คงถือไว้คือตัว InTouch นะคะ ตัวปูนใหญ่ เอส ซี ซี ตัว Modern แล้วก็ตัว Apico High-Tech ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ